ทุกข์จะตายยังไม่รู้จักทุกข์อีกคนทั้งโลกเนี่ย มึงคิดว่ามึงจะอยู่กันจนวันตายเหรอ มึงจะตายพร้อมกันเลยเหรอ มันก็คงไม่มีไม้หรอกไงมันก็ต้องพัดพรากจากกันอยู่ดี จากก่อนจากไม่ดีกว่าเหรอตายก่อนตายเนี่ย ทุกวันนี้มันเห็นแก่ตัวแล้วมันมีตัวก็เห็นแก่ตัวไง พระอริยเจ้าท่านไม่มีตัวท่านจะเห็นแก่ตัวได้ยังไง มีแต่คนโง่ละมันว่ามันไม่เห็นแก่ตัวมันรักคนอื่นไม่มีทางเราเงี้ยมาพูด ความรักของมนุษย์ประกอบด้วยตัณหาประกอบด้วยประโยชน์เพื่อสนองตัณหาตัวเอง ไม่มีหรอกรักจริงอะนะ พูดรักจริงบางแจงแต่งมันก็เลิกกันมึงเชื่อดิ มันก็รักตัวเองมันเห็นแก่ตัวหมดแหละ ลองไม่มีประโยชน์ให้มันดูสิเราไปตัดหำทิ้งหน้าผัวมึงอะ แล้วให้มึงทำงานดีๆมันจะอยู่กับมึงแม่เพราะกามตัวนี้แหละเป็นตัวเชื่อม กามราคะเนี่ยเพราะมันหลงอยู่ในกามราคะนี่แหละเพราะความเห็นแก่ตัวไงอะไรจะไปเลวร้ายเท่าความเห็นแก่ตัวกูจะบอกให้